อ่ะวันนี้
ครับผม
วันนี้มาเจอแฟนๆแบบ exclusive เป็นไงบ้างคะเล่าถึงกิจกรรมให้ฟังหน่อย
ครับผม ครับก็วันนี้นะฮะสนุกมากเลยนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับที่เป็นผู้โชคดีมาร่วมครับ
อืมวันนี้เห็นมีความพิเศษเยอะแยะมากมาย
และ ใช่ครับผมก็
ทำอะไรบ้างคะ
มีโชว์ไปแล้วก็นี่มีที่พิเศษที่สุดเลยทำคัพเค้ก
ก่อนหน้า
ผมตกแต่งคัพเค้กไปให้ด้วย
ก่อนหน้านี้เคยไหมแซนต้าเคยทำ
เออจริงๆมีเคยบ้างแบบผ่านๆเลยครับผมทำขนมหวานนี่ไม่ค่อยถนัดผมชอบทำแบบพวกอาหารของคาวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
เพราะว่าชีวิตหวานอยู่แล้ว
จะ
โอ้ย
นี่ อันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดา
เริ่มเลยเหรอ
อ่ะแล้วก็คือทำคัพเค้กให้แฟนๆแฟนๆกินก็อร่อย
ใช่ครับผมก็ อร่อยแหละ อร่อยนะมัน
อร่อย
อร่อยอร่อย
อ่ะนอกจากนั้นก็คือเห็นว่ามีโชว์
ใช่ครับก็โชว์ร้องเพลงไปสองเพลงครับผมก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับผมดีใจฮะ
โดยปกติโชว์เดี่ยวๆอย่างนี้บ่อยไหมคะ
โชว์เดี่ยวๆ
คุณเป็นซานต้าแชปเปอร์ไง
อืม นั่นด่า <laughs> ปกติไม่ค่อยโชว์เดี่ยวเท่าไหร่ครับโชว์กับวงตลอดครับ
อ๋อนึกว่าโชว์กับคู่
วงแจสเปอร์ อะ
อารมณ์
เราก็ชงอย่างเดียวเลยอ่ะ
อ่ะโชว์เดี่ยวๆเป็นยังไงบ้าง
โชว์เดี่ยวๆก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้โชว์เดี่ยวๆ
อืม
บ่อยมากครับผมส่วนใหญ่ก็จะมีเพื่อนพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นโชว์ด้วยตลอดครับ
แฟนๆออกมาเต้นด้วยปะ
ไอ้นี่ <laughs> เราต้องพูดว่าเต้นด้วยเหรอ
เออ ไม่
ก็ถ้ามันมันมากก็ลุกขึ้นมาจอยกันได้
เออ เออแต่วันนี้มันวันนี้มีความพิเศษให้แฟนคลับแล้วแล้วย้อนกลับไปวันที่14กุมภาพันธ์เลยค่ะ
เออ
มันยังไง
ครับ
ยังไงอ่ะ
ก็ ธรรมดานะครับผมก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรก็
ธรรมดา
ให้ของขวัญแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
หรอให้อะไรอะคะ
ให้ เราก็ให้ดอกไม้ไปครับผมดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
ดอกไม้ขาวแต่ได้ข่าวว่าเขาแพ้เกสรไม่ใช่หรอ
เอาเหรอเนี่ยจริงเหรอเราไม่รู้
แต่ว่าตั้งแต่เขาได้ดอกไม้ของเธอเขาเลิกแพ้ไปเลย
เขาไม่เห็นเคยบอกนะครับว่าแพ้เกสร
เขาถือได้เขาดมได้เลย
จริงเหรอเขาดมได้เลยเหรอ
จริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้ไม่ได้ดูเหมือนพูดเล่นนะเรื่องจริง
เอ้ยไม่เซนต้ารู้ป่าวว่าเขาแพ้ดอกไม้
รู้ครับรู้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 
อ๋อ
เราเล่นละครกันเลย
<laughs> ไม่ก็ผมก็ให้ดอกไม้เขาแต่ว่า เห็นเขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นไรไม่รู้แบบดมดอกไม้ไม่แพ้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นดอกไม้จากเธอหรือเปล่า โอ้โห
พลังแห่งความ
เกลียใจเกลียใจเกลียใจ
อันนี้เราเหมือน เออ นะเหมือนเป็นจำเลยรัก
แม่ ดูเขา
เฮ้ยซานต้าเหมือนรู้อะไรมาเลยอ่ะ
พี่ทีมหนูลูก
ครับ
พี่ทีมหนูลูก
อะไรนะฮะรู้เลย
เหมือนรู้อะไรมาเลย
รู้เลยเหรอ
อ่ะก็คือให้ดอกก็คือเขาไม่เขาบอกว่าช่วงนี้เขาดี
ไม่แพ้แล้ว
ไม่แพ้ใช่เพิ่งนี้เขาดีขึ้นเห็นเขาบอกว่า
ขึ้น
ดมดอกไม้แล้วไม่ค่อยแพ้แล้วแบบไม่แพ้แล้วอะไรเงี้ย
ภูมิคุ้มกันอ่ะเนาะ
เราก็เลยส่งดอกไม้ไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำไมเป็นกุหลาบสีขาวล่ะคะ
ครับไม่คือดอกกุหลาบสีขาวมันส่งสื่อ เนี่ยลนเลยเห็นไหม
เอาไป
ดอกกุหลาบสีขาวมันสื่อถึงความรักที่บริสุทธิ์ไง
อ่า
เราก็มีความรักที่บริสุทธิ์ให้เขา
เอ้ย
โดยไม่หวังผลตอบแทนเราก็เลยให้ดอกไม้อันนั้นให้เขาไปอะไรอย่างนี้ครับผม
เขาก็เลยให้กลับมา
เขาก็เลยให้กลับมาใช่ไหม่
ใช
แล้วเป็นรู้สึกยังไงคะได้ดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
ก็ รู้สึก รู้สึกดีใจครับผม <laughs> ปกติวาเลนไทน์นี่น้อยมากที่จะแบบมีคนส่งดอกไม้มาให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่มันสีแดงด้วยเนาะมันความหมายเป็นยังไงนะ
ความหมายว่าไงนะ
เรารู้ไหมว่าดอกกุหลาบหกดอกมันมีความหมายว่าอะไร พอจะรู้บ้างไหมคะ
ชอบตรงนี้
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้หมั่นไส้อะไรผมใช่ไหมครับ
ถามไปก็เจ็บไป
ตาต้าสู้เขาแม่อยู่ฝั่งหนูลูก
อ๋อเหรอเหรอหกดอก มันมีความหมายด้วยเหรอครับผม
มี
มันแปลว่าอะไรครับผม
ไหมมันมีหนูลองหา search Google
ทำไมต้องไปฉันตอบ
มันแปลว่าอะไรครับผม
มันแปลว่าคิดถึงรักมากเออ
อื ม
แกล้งฉันปะเนี่ย
เปล่านะ เปล่านะ เออคิดถึง
พอรู้ว่าความหมายว่าเออแบบเป็นแบบความคิดถึงรักมากอะไรอย่างงี้เออรู้สึกยังไงคะ
ครับ
เหงื่อแตก
ฟินฟินเออครับผมก็ <laughs> ก็ดีใจครับก็รู้ เขาอะอาจจะ มีคิดในส่วนนี้บ้างแหละหรืออาจจะไม่ได้คิดก็ไม่รู้แต่ว่า <laughs> แต่เราก็
แต่เราก็คิด
ดีใจดีใจที่แค่เขาส่งดอกไม้มาก็ดีใจแล้วครับเอาจริงๆอืม
จริงๆรู้ไหมว่าแบบช่วงที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้แบบเออมีแบบวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ยหลายปีที่ผ่านมา
ไม่คือต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคนอินกับเทศกาลอย่างนี้
เออ
เขาเป็นคนแบบดูห้าวๆแข็งๆเราก็นึกว่าเขาจะไม่อินกับวาเลนไทน์อะวาเลนไทน์มันแบบ
เขาอินกับเราหรือเปล่า
อะไร
เออ
อันนั้นก็ไม่แน่
เอ๊ะ ไม่ต้อง
ผมสู้นะผมสู้นะ
เห็นใจสัมผัส
ครับ
แล้วเขาบอกไหมว่าโดยส่วนตัวเขาอินกับพวกเทศกาลแบบนี้ไหม
เออจริงๆเขาไม่ได้บอกนะว่าเขาอินครับจริงๆไม่ได้พูดถึงเรื่องเทศกาลนี้เลยด้วยซ้ำครับก็
เออ
มีเมื่อวานเนี้ยเขา ไม่ใช่เมื่อวานนี้ดิเมื่อ2วันที่แล้วเขาก็ทักมาแล้วก็บอกว่าแบบเดี๋ยวส่งดอกไม้ไปให้ที่บ้านนะอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
เมื่อวันวาเลนไทน์
ก็โอเคก็ไม่เป็นไรเราอยู่บ้านเราก็ส่งมาได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เรารอรับแหละ
รอรับอยู่แล้ว
จริงๆเราจะออกไปข้างนอกแหละแต่เรารอรับว่าเขาจะส่งดอกไม้มาให้
ไม่นะ เราก็ไม่รู้เรื่องเลยเราก็แค่อยู่ในบ้านแล้วก็เมื่อไหร่ดอกไม้จะมา ก็ไม่ได้รอแต่ว่าก็แค่ ยังไม่ได้นอนจนกว่าดอกไม้จะมาส่งแค่นั้นเองก็
ความสัมพันธ์พวกคุณดีมากเลยนะคะ ความสัมพันธ์พวกคุณดีมากเลยนะคะ
อันนี้ไม่ได้หมั่นไส้อะไรผมใช่ไหมโอเค
ข้อความมีข้อความอะไรแบบน่ารักเขียนให้กันบ้างไหมคะ
เขียนไม่มีครับแต่ว่าโทรมาบอกครับ
โอ้ย
เขามาบอกว่าไง
อีกแล้ว
โทรมาบอก
ยังไงยังไง
ออกสื่อได้ไหมออกสื่อได้ไหม
เก็บเป็นความลับ
เอ้ยเก็บเป็นความลับ
เก็บเป็นความลับไม่บอกหรอก
แล้วตอนอ่านหน้ามันยิ้มแค่ไหน
อะไรนะครับ
ตอนที่เขาโทรมาบอกข้อความเนี่ยหน้าเราเป็นยังไงอะคะ
หน้ามันเบ่งบานแค่ไหน หน้าเราเป็นยังไง เออ
ไม่บอกก็ได้แต่อยากรู้ว่ามีคำว่ารักหรือเปล่า
เออ
ไม่มีคำว่ารักครับ
อ๋อมีคำว่า love ค่ะ
ไม่มีคำว่ารักแต่ว่ามีคำว่า ตาตาเต็มไปหมดเลยครับผม
ก็เหมือนไว้
อะไรนะฮะ
คลินิกทันตกรรมอยู่ตรงไหน
ฟันพี่เหยินมาแล้วลูก
หยุดขิงกี่โมงหยุดขิงกี่โมงดีหยุดขิงกี่โมงดี
ครับ อันนี้ไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงไม่ได้ขิงฮะเล่าให้ฟังเป็นการเล่าให้ฟังใช่ครับผม
เจ็บไหมคะ
พี่ไม่ได้หมั่นไส้อะไรผมใช่ไหม
แม่ช่วยด้วย
พี่อยู่ฝั่งหนูลูกอันนี้อยู่ฝั่งเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแม่สู้ให้
โอเคครับ
ก็คือแปลว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็ค่อนข้างมีความหมาย
ครับผมก็
เป็นปีที่มีความสุขมากๆเลยใช่ไหม่คะ
ใช <laughs> ก็มีความสุขใช่ครับปีนี้ก็ดีกว่าทุกปีครับผมเออ
ซึ่งคู่เราก็เป็นเหมือนแบบสาย support กันเนาะเพราะว่า
ครับผม
แบบพี่เพิร์ธเองก็ คอย support เราตลอดช่วยกันว่า
อย่าเพิ่งออฟครับอย่าเพิ่งออฟ
ไม่ก็คือเห็นเป็นสาย support กัน
ครับ
เพราะว่าแบบล่าสุดเขาไปออกงานหรือเขาอะไรเขาก็จะบอกว่าแบบว่า มีเราเข้ามาในชีวิตทำให้เขาสดใสขึ้น
อืม อ่า
พอได้ยินประโยคแบบนี้บ่อยๆรู้สึกไง
ก็จริงๆเราอยากบอกทุกคนมาตลอดแหละว่าพี่เพิร์ธอ่ะเขาเป็นคนที่ มีความสดใสเป็นทุนเดิมของเขาอยู่แล้วจริงๆอ่ะเขาเป็นคนสดใสมากๆก็เป็นเด็กซนๆแบบผู้ชายทั่วไปนะ
อืม
แต่ว่าเขาแค่ไม่ค่อยแสดงส่วนนั้นออกมาให้ทุกคนเห็นบ่อยนักอะไรอย่างเงี้ยเราแค่ ดึงส่วนนั้นออกมาให้ทุกคนเห็นบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆก็ดีใจนะที่ทุกคนเห็นมุมที่สดใสของพี่เพิร์ธอยากจะบอกว่าพี่เพิร์ธเขาเป็นคนน่ารักมากๆอยู่แล้วครับผมเป็นคน
อืม
nice ด้วยก็ดีใจที่ทุกคนได้เห็นมุมนี้ครับ
ตอนนี้กระแสคู่เราค่อนข้างมาแรง
มันฮอตมาก
เออ ได้เช็ค feedback ไหมคะ
ครับเช็คก็เช็คเรื่อยๆครับผม
อืม
ก็บอกว่าต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบในซีรีส์สายรหัสเทวดาของพวกเรานะครับผมก็ ตอนนี้จบ part วิศวกรโยธาไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวส่งต่อให้ไฟฟ้าวายนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ
แต่ก็ยังเห็นคู่เราอยู่ใช่ไหม
ยังเห็นตลอดแน่นอนครับผมไม่หายไปไหนแน่นอนครับ
คือยังมีคนเรียกบีเกิลอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ยังเสิร์ฟความหวาน ยังเสิร์ฟความหวานแน่นอน
ได้เห็นบีเกิลตลอดไปแน่นอนครับผมยันจบอยู่ยันจบครับ
เออ
คือเมื่อ part เราหลายคนก็หมั่นไส้เขา
ครับ
เออแล้ว part เนี่ยจะหมั่นไส้ใครมากกว่ากัน
ผมบอกเลยนะว่าไฟฟ้านี่ ที่สุด
ที่สุดเหรอ
ไฟฟ้านี่ที่สุด ทุกคนรอดูได้เลยว่าที่สุดยังไงนะครับ
คือล้มแชมป์เลยเหรอล้มแชมป์
ว่า คู่เธอเลยเหรอ
พี่
เขาจะมาไล่กวาดด้วยป่ะเออ
โยธาเลยเหรอ
คือล้มแชมป์ไหมไม่รู้แต่ความคลั่งรักเนี่ยผมให้ที่หนึ่งเลยไฟฟ้าเนี่ยครับผมคลั่งรักมาก
เธอ อีกนิดนึงคือเบาหวานแล้วนะเพราะว่าคู่เธอก็เบาหวานขึ้นตาละอีกอันนึงคือตัดขาเลย
แต่อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นอีกเวนึงนะครับก็จะเป็นคนละรสชาติ รับรองว่าสนุกเหมือนกันแน่นอนครับผม
บอกว่าที่ผ่านมาแบบ กว่าจะมาถึงวันนี้ของแซนต้าก็คือแบบทำอะไรมาเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
พอตอนนี้แบบเราได้รับความนิยมมากขึ้น ได้รับความนิยมมากขึ้นมันแบบภูมิใจไหมกับสิ่งที่เราแบบสู้มา
ครับก็รู้สึก อย่างแรกก็ ต้องบอกขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณที่ชื่นชอบในตัวเด็กผู้ชายคนนี้นะครับผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะแค่อยากบอกทุกคนว่าผมสัญญานะครับว่าจะรักทุกคนให้เต็มที่เท่าที่ผมจะทำได้นะครับถึงมันจะไม่มากเท่าที่ทุกคนให้ผมมาก็ตามหรืออาจจะเทียบเท่าไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าผมก็ อยากตั้งใจรักทุกคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้นะครับรักทุกคนนะฮะ
เอ้ยตอบเป็นนี่เลยอ่ะ ด้ายแดงยังอยู่ไหมฮะ
อ่ะอยู่สิจ๊ะนี่
โอ้ยอีกแล้วพี่บอล
อยู่
เออเออ
แต่เขาถอดไปแล้วไม่ใช่หรอ
ฮะ
เขาถอดไปแล้วไม่ใช่หรอ
เมื่อวานผมเห็นเขาใส่กลับมาแล้วนะ
เออเขาอยู่ด้วยกันตลอด ไปทำบุญขอพร
เขา ใส่กลับมาแล้วเขาใส่กลับมาแล้ว
ไปทำบุญขอพรกันมาเหรอคะ
ไหนยกใหม่หน่อย
ทำไมถึงไปไหว้พระ
ครับ
เออดูมีแจกเลย
เออทำไมถึงไปไหว้ เดี๋ยวค่อยถ่ายได้ไหม บอกว่า ทำไมถึงไปไหว้พระผูกด้ายแดงคะคือ in trend ของ ตึกเหรอคะ เออ in trend ของตึกเหรอคะยังไง
ไม่คือต้องเล่าก่อนว่าจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะเราแค่วางแผนว่าจะไปทำบุญกันสักที่หนึ่งใกล้ๆกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆครับไปไปมาๆวันนั้นก็ถามไล่ถามแบบ พี่ช่างแต่งหน้าแล้ววันนั้นวิลเลียมเอสมาถ่ายงานด้วยก็เลยถามวิลเลียมเอส เขาเพิ่งไปเชียงใหม่มาเขาบอกว่าดีดีเนี่ยต้องไปนะต้องไปเราก็ พี่เพิร์ธเอาไงดีวะพี่
ซื้อตั๋ววันนี้แล้ว
ซื้อเลยละกันก็กดจองตั๋วแล้วพรุ่งนี้ก็บินไปเลยครับผม
ไปบินไปกันสองคน
ใช่ครับคือไม่คือณตอนนั้นอะ เราบอกว่าสองคนมันง่ายสุดไงคือพอมันเป็นเที่ยวแบบ no plan สองคนมันก็จะง่ายสุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คุณรู้ความหมายด้ายแดงใช่ไหม
รู้ความหมายใช่ไหมว่าด้ายแดงในความหมาย
รู้ครับผมรู้
คุณรู้ว่าอะไร
รู้ว่า
อ่ะเรื่องเก่าๆก่อน
ก็มันทำให้แบบคนรักคนหลงเรามากขึ้นไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่ไหม
คนไหน
เขา
แต่เรา
เธอผูกด้ายแดงยังไงอ่ะ
เออเราไปผูกด้วย
ครับ
เธอผูกด้ายแดงยังไงอ่ะตอนได้มา
กันเปล่า
ก็ แต้แดงมันผูกด้วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วก็ให้อีกคนหนึ่งผูกให้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
แล้วของเธอใครผูกให้
ใครไปกับใครคนนั้นก็ผูกแล้ว
แสดงว่าคนนั้นเขาจะให้เธอรักเธอหลงเขาหรือเปล่า
ฉันก็ยังสงสัยอยู่
ไม่คือมันก็ไปกันสองคนไงแล้วมันผูกด้วยตัวเองไม่ได้มันก็ต้องให้อีกคนผูกให้อยู่แล้วเรื่องปกติ
ซึ่งฉันก็สงสัยอยู่ว่าอีกคนนึงเขาเป็นคริส
อันนี้ไม่ได้หมั่นไส้อะไรผมกัน เหมือนพี่ๆอัดอั้นกันนะครับผม
ฉันก็สงสัยอยู่ว่าอีกคนหนึ่งเขาเป็นคริสแต่เขาไปผูกด้ายแดง
ครับ อืม
เพราะเธอหรือเปล่าเขาถึงไป
ผม
อุ้ยขอโทษแม่
ก็ไม่รู้สิแต่เขาเป็นคนชวนผมนะ
จบไหมเดี๋ยวนะ นี่เล่าหรืออวด
เล่าเป็นประโยคบอกเล่าครับผม
ไม่แซนต้าบอกว่าวันนี้ต้องมีคนเจ็บ
ไม่พี่กับผมเหรอครับ
เดี๋ยวนี้แพรวพราวอ่ะ
แต่ตอนที่ยืนเนี่ยนี่คือฉันนะ
แต่เดี๋ยวนี้แพรวพราวเนาะ
แล้วล่ะ มันก็นิดนึงครับผม
ก็คือมีคนผูกให้เออ
ครับ ใช่
แล้วจะถอดไหมคะ
ก็ถอดไหม ตอนแรกอะว่าจะถอดสักประมาณอาทิตย์หนึ่งใส่ไปอาทิตย์หนึ่งจะถอดอะไรเงี้ยแต่ว่าคนพี่เขาเดินเขามาบอกว่าแบบ
เธอเอ่ยชื่อก็ได้เธอจะเรียกคนผิด
<laughs> คนพี่เขาเดินมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปอ่านมาเขาบอกว่าห้ามถอดจน คือถ้ามันไม่หยุดมันไม่ยุ่ยหลุดไปเองอะห้ามถอด อะไรอย่างงี้เราก็ว่าถ้าห้ามถอดก็ไม่ถอดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เชื่อฟังกลัวมนมันหายไงครับผมใช่ กลัวมนมันหาย
แสดงว่าตอนผูกเรามีไล่บนด้วยใช่ไหม
ก็มีแบบ นิดนึง
จงรักจงหลงจงรักจงหลง
ไม่แซนต้าคิดว่าคนโสดที่ฟังคลิปนี้อยู่จะใช้ชีวิต
จงรวยจงรวย
จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงดีอย่างเงี้ยคนโสด
สู้ๆครับ สู้ๆครับ ผมเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะครับ ผมก็โสดเหมือนกันครับ
เราสามารถพูดคำว่าโสดได้เต็มปากนะวันนี้
ครับได้สิ
เพราะเราอยู่คนเดียวอะเนาะ
ได้สิ ใช่เราโสดไง
อ่า
เราโสดเราโสดครับ
แล้วน้องถามกลับว่าพี่อยากจะเจ็บมากกว่านี้ไหมคะ
โอเคไหมคะโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากผลงานฝากผลงานหน่อยดีกว่า
โอเคได้ครับผม
ฝากผลงาน
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์สายรหัสเทวดานะครับ Perfect Ten Liner นะครับตอนนี้กำลัง on air อยู่นะครับ กำลังเปลี่ยน part ไปไฟฟ้าวายแล้วนะครับผมก็ฝากไฟฟ้าวายไว้ในอ้อมอกทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนเร็วๆนี้กำลังจะเปิดกล้อง revamp นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
เพลงเพลงเพลง
แล้วก็เพลงนะครับแค่เธอเท่านั้นนะครับ No One Else นะครับ มีที่ YouTube GMMTV นะครับไปฟังได้นะครับ
แล้วเรามีความสุขเป็นแจสเปอร์ด้วย ขอแรงแรง
ครับผม เยอะไปหมดเลยแล้วก็ ฝากวง Jasper ด้วยนะครับผมตอนนี้มี1เพลงนะครับแรงอีกนิด Sadistic นะครับผมตอนนี้5ล้านวิวแล้วนะจ๊ะไปฟังกันได้นะครับที่ Riser Music นะครับ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายไปทุกกล้องลงไปทุกกล้อง
เอ๊ะได้ไหนนะ